มุ่งสู่เส้นทางธรรมะแห่งภาคกลางสู่จังหวัดกาญจนบุรี เมืองที่มีอดีตการเป็นที่เล่าขานกันไม่รู้จบสิ้น ยิ่งใหญ่ทั้งอัญมณี มีอดีตที่ปวดร้าวของสงคราม สะพานที่ยิ่งใหญ่สะพานข้ามแม่น้ำแคว และดงดิบของป่าใหญ่ที่ยังอุดมสมบูรณ์ และความคดเคี้ยวของทานน้ำที่สวยงาม จนเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีที่หลายๆท่านนึกถึง แต่ที่นี่ยังคงมีอีกสิ่งหนึ่งที่มิอาจจะผ่านเลย นั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาในสายของพระนิยมกรรมฐาน และวิชาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์สู่รุ่นปัจจุบัน พระเกจิอาจารย์ผู้ที่เราท่านจะได้เอ่ยถึงรูปนี้ ปกติแล้วท่านเป็นพระสงฆ์ที่ไม่ค่อยนิยมเปิดเผยตัวเองมากนัก เพราะท่านเป็นพระทางวิปัสสนากรรมฐาน มีวัตรปฏิบัติเป็นไปอย่างเรียบง่าย จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองพังตรุซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาราวๆต้นกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งอยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลองใหญ่ แยกจากถนนแสงชูโตสายกรุงเทพกาญจนบุรีประมาณกิโลเมตรที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ข้ามสะพานจันทรุเบกษาใต้อำเภอท่ามะกาประมาณเจ็ดร้อยเมตรหรือที่เรียกว่าสามแยกท่ามะกาเลยมาประมาณเก้ากิโลเมตรก็จะถึงวัดหนองพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี และที่นี่เองที่เป็นต้นกำเนิดแห่งเรื่องราวอันคู่ควรแก่การยกย่องนับถือเป็นที่มาของพระเกจิอาจารย์ของชาวจังหวัดกาญจนบุรีในนามหลวงพ่อทวนสุขวโรหรือพระครูสุขวรคุณซึ่งเราท่านจะได้ร่วมกันย้อนอดีตรำลึกถึงความเป็นมาของท่านตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันซึ่งมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นปีที่ท่านได้ถือกำเนิดขึ้นตรงกับวันศุกร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีวอก ซึ่งตรงกับปลายรัชสมัยของสมเด็จพระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้าณบ้านแสนต่ออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อทวนท่านกำเนิดขึ้นในครอบครัวของปุถุชนธรรมดา โยมบิดาของท่านชื่อพ่อทอง โยมมารดาท่านชื่อแอ๋วนามสกุลสมรูป ท่านมีนามเดิมว่า ป้อมสมรูปเป็นลูกชายคนโตของพี่น้องจำนวนทั้งหมดถึงเก้าคน ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไปจากเด็กชายทั่วๆไปนัก ท่านอยู่กับบิดามารดาถูกอบรมเลี้ยงดูมาอย่างธรรมดา ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะลำบากสักเล็กน้อยเนื่องจากครอบครัวของท่านไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมากนัก และเนื่องจากมีบุตรหลายคนก็ต้องมีการขัดสนอยู่บ้างเป็นธรรมดา เมื่อวันเวลาผ่านพ้นไปกระทั่งเด็กชายป้อมกลายมาเป็นนายป้อมที่มีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีซึ่งตรงกับปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นปีที่นายป้อมต้องมีวิถีชีวิตที่ผกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นความประสงค์ของเจ้าตัวเองที่อยากจะอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา และเป็นประเพณีของชายไทยที่จะต้องบวชเรียนเพื่อให้ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จะได้รู้จักผิดชอบชั่วดี ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครั้งนี้ที่พัทธสีมาวัดแสนต่อโดยมีพระครูวรรัตน์พิบูลเป็นพระอุปชาเจ้าอธิการเที่ยงเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระสมุเฉยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้รับฉายาทางธรรมว่าสุขวโร
เจริญพร ท่านผู้มีเกียรติ ที่อาตมา ในชีวิต ตั้งแต่เด็กๆอยู่กับโยมพ่อคุณ ชื่อทอง สมรูป แม่คุณชื่อแอ๋ว แวหรือแหวว สมรูป อยู่ตำบลบ้านแสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าพูดถึงหมู่ก็เรียกว่าหมู่สิบ อาตมาอยู่กับ โยมพระคุณแม่คุณจนอายุครบ ยี่สิบสอง จึงอุปสมบท บวชที่วัดแสนตอ อยู่ที่วัดแสนตอนั้นสามพรรษา กับอุปชา หลวงพ่อเปียววัดท่ากระทุ่มน้อยตำบลแสนตออำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเที่ยง วัดม่วงชุม หรือเรียกตามสร้อยในสมัยนี้เรียกว่าพระครูจันทโรภาส ท่านเป็นคน อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นกรรมวาจาอาตมา บวชกับหลวงพ่อเชย ซึ่งเป็นอนุสาวนาจารย์ตอนนั้น สร้อยของท่านชื่อว่าสมุเชย อาตมาโยมา ได้สามพรรษา มีพวกมาชวนไปเรียนนักธรรมใหม่ อาตมาจึงตกลงไปกับเขา
เมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อทวนแห่งวัดหนองพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงชีวิตของหลวงพ่อทวนที่ท่านได้ย่างก้าวแรกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ที่พัทธสีมาวัดแสนต่อ เมื่อเสร็จพิธีแล้วท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแสนต่อถึงสามพรรษา โดยที่หลวงพ่อท่านมีจิตใจที่มั่นคงว่าบวชแล้วต้องเรียนพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป เมื่อคิดได้อย่างนั้นประกอบกับสหายทางธรรมะของท่านมาชักชวนให้ไปศึกษาเล่าเรียนด้วยกัน ท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดใหม่เจริญผลเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม โดยท่านใช้เวลาในการศึกษาเล่าเรียนอย่างเคร่งครัดถึงห้าปีท่านจึงสามารถสอบได้นักธรรมชั้นโทในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เมื่อศึกษาสำเร็จแล้วท่านก็จึงเดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดแสนต่ออย่างเดิม โดยการเดินทางกลับมาในครั้งนี้หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังถึงเหตุผลว่าหลวงพ่อเฉื่อยพระอาจารย์ของท่านนั้นขอให้ท่านกลับมาเป็นครูสอนนักธรรม และเป็นผู้ช่วยท่านในเรื่องทำเอกสารต่างๆภายในวัด ขณะนั้นเองท่านก็มีโอกาสได้เล่าเรียนสรรพวิชาจากหลวงพ่อเฉื่อย และหลวงพ่อเที่ยงหลวงพ่อเปี่ยมและมีโอกาสได้ออกไปธุดงค์ถึงสามครั้งด้วยกันโดยท่านเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรพิษณุโลกและจังหวัดอุบลราชธานีโดยแต่ละครั้งนั้นท่านนิยมที่จะไปวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในถ้ำครั้งละหลายๆเดือน
หลวงพ่อครับ ระหว่างตอนที่หลวงพ่อบวชนะหลวงพ่อได้มีโอกาสออกธุดงค์ไหมครับ
ไปธุดงค์สามครั้ง
ครับ ไปถึงที่ไหนครับ
เจริญพรอาตมาไปธุดงค์ไปที่ กำแพงเพชรแล้วก็ไปจังหวัดอุบลไปที่ อ่า อ่าก็เรียกว่าพิษณุโลก แล้วก็อาตมาไปอยู่ในถ้ำ ประมาณเป็นเดือนนั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็การศึกษาเล่าเรียนก็เรียนมาจากหลวงพ่อเที่ยงบ้างหลวงพ่อเปลี่ยนเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีบ้างจากครู ที่มีความรู้ในขณะที่ไป ธุดงค์ไปพบปะพระเกจิอาจารย์ดังๆก็ศึกษาและก็ ตลอดถึงชักยันต์ว่าอย่างไง ตลอดถึงจะเขียนอักขระว่าอย่างไงก็ขอมอาตมารู้มาตั้งแต่บวชใหม่ๆเจริญพร
ในขณะที่อยู่ที่วัดแสนตอนนี้เองหลวงพ่อทวนท่านก็เป็นที่เคารพนับถือจากสาธุชนมากมายหลายหลากถึงขนาดที่แรงทานศรัทธาต่างๆที่ร่วมกันสร้างกุฏิให้แก่ท่านพร้อมด้วยอัฐบริขารครบครันเพื่อให้ท่านได้จำพรรษาอย่างเป็นสุขในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งมานิมนต์ให้ท่านไปช่วยสร้างวัดหนองพังตรุ หลวงพ่อทวนท่านก็ปฏิเสธไป พระรูปนั้นก็ยังคงขอนิมนต์ท่าน หลวงพ่อทวนท่านก็พลั้งปากไปว่าถ้าหลวงพ่อเฉยไม่เรียกให้ไปก็ไม่ไป พระรูปนั้นก็หายไปสักครู่แล้วก็กลับมา คราวนี้หลวงพ่อเฉยท่านก็มาเรียกท่านไปพร้อมกับอยากจะให้ช่วยสร้างวัดหนองพังตรุ หลวงพ่อทวนท่านก็ไม่อยากจะไป จนกระทั่งหลวงพ่อเฉยท่านก็ว่าให้ไปก่อน ถึงแม้ว่าสมัยนั้นวัดหนองพังตรุจะไม่มีถาวรวัตถุใดๆเส้นทางการเดินทางก็ไกลไม่มีรถไม่มีถนนเข้าถึงวัด แต่หลวงพ่อเฉยท่านให้เหตุผลว่าถ้าไปอยู่แล้วไม่สบายค่อยกลับมาอยู่ที่วัดแสนตออย่างเดิม หลวงพ่อทวนฟังแล้วจึงได้คิดว่าควรที่จะลองไปดูก่อนท่านจึงรับนิมนต์ขณะนั้นท่านอายุได้สี่สิบปีท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเดินทางไปในเดือนหกขึ้นสิบสี่ค่ำ โดยมีพระสงฆ์ร่วมติดตามไปด้วยอีกห้ารูป มาอยู่ที่วัดหนองพังตรุแห่งนี้
อาตมาก็ได้สติ พอท่านพูดขึ้นว่าถ้าไม่สบายแล้วก็กลับมาวัดเรา อาตมาก็เลยใจอ่อน แล้วก็รับคำท่านว่าเอาไป ท่านก็ถามว่าจะไปเมื่อไร ก็กำหนดเดือนหก ขึ้นสิบสี่ค่ำ ก็มีพระติดตามมาด้วย หกองค์ คือพระ พระฝอยพระไฟพระเลี้ยงพระไล่ พระเนียมแล้วก็อาตมารวมเป็นหกองค์ แล้วก็มามาบวชที่นี่อีกสององค์คือนายเท นายเนียม นายเปียม แล้วก็ต่อมาพรรษานั้นก็มีพระแปดองค์ต่อมา อาพศเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสามก็มีถึงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบขึ้นเรื่อยอาตมาจึงปลูกศาลาหลังใหญ่ขึ้น เมื่อปลูกศาลาหลังใหญ่นั้นก็เพราะ ประชาชน ในบริเวณนี้ มาทำบุญที่นี่ทั้งหมดหนึ่งเขาช่องก็ไม่มีวัด สองวัดตลาดสำรองก็ยังไม่มีวัดสามวัดเขาเพิงที่หลัง ไปนี้อีกสามสี่กิโลก็ไม่มีวัด รางแค่ไม่มีวัด และก็เขากันหอก ซึ่งไปจากนี้ก็ในเรา หกเจ็ดโลก็ ประมาณนั้น ไม่มีวัดเหมือนกัน และต่อไปวัด อาหนองตักยาก็ไม่มีวัด คนจึงบวชแล้วจึงมารวมกันอยู่ที่นี่มากมากขึ้นก็จึงปลูกศาลาหลังใหญ่ฉะนั้นอาตมามามาเมื่อพศสองเก้าเก้าสิบ มาอยู่ขณะนี้ก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นับว่ามาอยู่นี่ประมาณห้าสิบปีเศษ แต่ว่า อาตมา มาก็ก่อสร้างสิ่งที่ถาวรจำเป็นก็ปลูกกุฏิขึ้นก่อนเมื่อปลูกกุฏิแล้วใหม่ๆยังไม่มีอะไรก็ใช้ศาลาหลังเล็กใช้ทำบุญกันมาในระยะนั้น เมื่อวัดไม่มี ตามที่อาตมากล่าวมา ที่นี่ก็จึงมีพระมากประชาชนก็มาทำบุญมากเมื่อเป็นอย่างนี้จึงต้องปลูกศาลาหลังใหญ่ขึ้น ก็รวมความว่าได้ปลูกกุฏิมั่ง อะไรบ้างรวมความว่าโยมมาอีกสมัยหนึ่งปลูกกุฏิยาวสิบ เก้าห้อง กุฏิหลังยาวเก้าห้องนั้น ก็เวลานี้โยข้างหลังด้านตะวันตกอาตมาหลังกุฏินี้ แต่ว่า เราต่อมาก็ปลูกกุฏิขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ปลูกศาลาหลังโน้นหลังนี้แล้วเสร็จท้ายที่สุดก็ในขณะนี้ก็ทำโบสถ์ ทำโบสถ์เสร็จแล้ว แต่ยังไม่มีกำแพงแก้วก็จึงมาสร้างกำแพงแก้วขึ้นอีก
ในพรรษาที่สิบแปดของหลวงพ่อทวน ท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดหนองพังตรุแห่งนี้ ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งนั้นท่านเดินทางมาถึงที่วัดหนองพังตรุแห่งนี้ ที่นี่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลย เมื่อท่านมาถึงสร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทางเจ้าคณะตำบลวังสลาในสมัยนั้นพร้อมด้วยกรรมการวัดและชาวบ้านหนองพังตรุได้นิมนต์ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองพังตรุตั้งแต่บัดนั้นมา หลวงพ่อทวนและชาวบ้านซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อทวนอยู่แล้วต่างก็ช่วยกันบูรณะทำความสะอาดวัดโดยหลวงพ่อท่านได้จัดการสร้างกุฏิขึ้นใหม่รวมไปถึงการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและศาลาการเปรียญหลังเก่าสร้างหอระฆังขึ้นใหม่สร้างแท้งน้ำและบ่อน้ำบาดาล ขุดสระน้ำและสร้างเมรุ และเนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดหนองพังตรุนี้เริ่มจะเป็นชุมชนแต่ห่างจากวัดอื่นๆมากชาวบ้านไม่มีที่จะกระทำพิธีกรรมทางศาสนา และเมื่อหลวงพ่อทวนท่านได้พัฒนาวัดขึ้นมาจึงมีชาวบ้านเดินทางมาทำบุญกันมากมายพรรษาแรกก็เริ่มมีพระมาบวชจำพรรษาที่วัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการพัฒนาวัดหนองพังตรุจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่หลวงพ่อทวนท่านเล็งเห็นความสำคัญและท่านยังได้บริจาคที่ดินของวัดส่วนหนึ่งให้จัดทำเป็นโรงเรียนสำหรับบรรดาบุตรหลานของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงให้ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปเรียนในที่ไกลๆเหมือนดังแต่ก่อน
สร้างหอระฆัง ชั้นล่างนี่เป็นห้องสมุดมีพระอยู่ แล้วก็ชั้นกลางนั่นก็เป็นหอกลองชั้นบนนั่นก็เป็นหอระฆัง ห้องสมุดนี้หมายความว่ามีหนังสือให้ประชาชนดูอ่าน เพื่อในทางพุทธศาสนาหรือทาง ใดๆที่ควรจะศึกษารู้แล้วก็เอาหนังสือมาไว้นี่นี่มีตู้พระจะได้คอยดูรักษาแล้วก็ใครก็ยืมไปอ่านที่เช่าอ่านจะมีรายได้ก็ทำมันบัญชี นั่นเรียกว่าส่วนหนึ่งมาอยู่นี่ได้ห้าสิบกว่าปีจะเห็นว่าประชาชนมานั่งกันอยู่ตามต้นไม้มั่งอะไรมั่งไม่สะดวกก็จึงปลูกศาลานี่ยาวยี่สิบวาฟ้างสิบเอ็ดวาสองศอก อ่าประมาณในสมัยนั้นก็เพิ่งไม่กี่แสน ปลูกเนี่ยถ้าสัญญาใหม่นี้ก็หลายล้าน ฉะนั้นส่วนโบสถ์นั่น โบสถ์เก่ามีแต่ว่า อ่ามันแตกชำรุดแล้วก็เสียหายจึงจะตั้งสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้นโบสถ์นี้ก็ในเราสิบล้าน แล้วก็ฟังฝั่งลูกนิมิตเมื่อพอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ทั้งนี้ท่านยังบริจาคที่ดินอีกส่วนหนึ่งของวัดเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเยาวชนเกษตรแห่งชาติ เพื่อฝึกวิชาชีพให้แก่เยาวชนได้มีโอกาสได้นำวิชาชีพเหล่านั้นไปประกอบอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ และท่านยังสร้างทางราดยางระหว่างท่ามะกาไปยังหนองตากยา และสร้างวิหารพระป่าเลไลอันเป็นที่ประดิษฐานพระเก่าแก่ที่มีอายุร้อยปีเศษ และท่านยังเป็นผู้นำเอาไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าสู่ชุมชนหนองพังตรุและบริเวณใกล้เคียง รวมทั้งรวบรวมผู้ใหญ่บ้านกำนันและญาติโยมผู้เลื่อมใสศรัทธาสร้างทางสายเขาช่องหนองหม้อแกง และสายหนองพังตรุไปตลาดสำรองพร้อมทั้งยังร่วมสร้างวัดต่างๆอีกหลายวัดเช่นวัดหนองอีเห็นวัดรางเข้สำนักสงฆ์หนองกือเกวียน และสนับสนุนโครงการของทางราชการให้เกิดผลดีและเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นส่วนที่ท่านได้สร้างสาธารณประโยชน์ แต่ในส่วนที่หลวงพ่อทวนท่านไม่เคยละเว้นก็คือเรื่องของการปฏิบัติและการเผยแพร่วิธีวิปัสสนากรรมฐานโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกและพิจารณาขันธ์ห้าซึ่งเป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านพยายามที่จะให้สาธุชนได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาที่หลวงพ่อทวนท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองพังตรุแห่งนี้เป็นเวลาถึงห้าสิบปีแล้ว ทั้งคุณงามความดีทั้งหลายที่ไม่อาจบรรยายได้หมดนั้นยังความยิ่งใหญ่และปลาปลื้ม ของชาวจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อทวนสุขวโรท่านได้รับพระราชทานพัดยศเป็นพระครูชั้นโท และท่านยังเป็นพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ที่มีอายุยืนยาวมาถึงห้าแผ่นดินเปรียบเสมือนมิ่งขวัญหลักชัยของพุทธศาสนิกชนชาวหนองพังตรุ และณโอกาสนี้เองที่จะเชื้อเชิญให้ท่านผู้ชม ได้รับพรอันบริสุทธิ์จากพระเกจิอาจารย์นามหลวงพ่อทวนแห่งวัดหนองพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีให้ได้พร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้
เจริญพร อาตมาขอ ให้พร ผู้ที่เรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ในช่องห้าในสถานีนั้นๆอาตมาขอให้ท่านมีพลาอนามัย มีพระชนมายุ เจริญด้วย ไม่มีโรค ไม่มีภัยไม่มีไข้ไม่มีเจ็บไม่มีใครอิจฉาริษยา ฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่ทำงานในช่องห้าที่ติดต่อไปด้วยประการหนึ่งประการใด จะไป เอาภาพของอาตมาที่เป็นประวัติไปออกไปถ่ายให้ญาติโยมทั้งหลาย รู้ทั่วทั้งประเทศฉะนั้นก็ขอให้ท่านมีความรู้มีความเจริญมีความยุมั่นปัญยืนถ้าได้ดูได้ฟังเสียงของอาตมาขอให้เสียงนี้เป็นดุจจะดังว่าเสียงทิพย์หยิบยกความชั่วของท่านออกจากร่างกายขอให้ท่านผ่องใสมีหูดีตาดีมีพลาอนามัยมีสุขภาพสมบูรณ์เจริญด้วยอายุวนะสุขภละทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร